สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand นะครับวันนี้เรามาในเกม Ragnarok Online นะครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ไอ อาร์ โอ นะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยณปัจจุบันที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ยังไม่เปิดนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ทันเปิดเลยแต่ผู้เล่นมากมายก็เปย์ใส่เกมนี้กันไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น บาทรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับและก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะครับผมขอบพระคุณสปอนเซอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับจุนบิโกะช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้และแน่นอนถูกกว่าเติมเองนะครับผมตอนนี้เปิดให้บริการเติมเงินเกม Ragnarok Online Server Gravity แบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับใครสนใจจะใช้บริการสามารถไปกดติดตามได้ที่ Facebook Fanpage จุนบิโกะช็อป เจ ยู เอ็น อี บี ไอ เค โอ เว้นวรรค เอส เอช โอ พี นะครับ
Don't involve money that I don't accept.
โอเคครับมาเริ่มกันที่เนื้อหาของเรานะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมผู้เล่นมากมายหลายท่านถึงเปย์เกมนี้ไปกว่า หนึ่งหมื่น บาทและบางคนมากกว่านั้นด้วยนะตั้งแต่เกมยังไม่เปิดนะครับผมอันดับแรกเลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับโปรโมชั่นขอบคุณสำหรับการต้อนรับเป็นโปรโมชั่นเปิดเซิร์ฟเวอร์ของ Ragnarok Server Gravity เซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับผมโปรโมชั่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งสิ้นสองหมวดนะครับก็คือ หนึ่ง โปรโมชั่นการเติมเงินครั้งแรกนะครับผมเติมเงินด้วยบัตร True Money ราคา ห้าร้อย บาท ย้ำเลยนะครับ True Money เท่านั้นนะครับผม ห้าร้อย บาทจะได้รับไอเทมช่วยเล่นในช่วงต้นเกมมากมายเลยนะครับเช่นอาหารเพิ่ม INT สิบนะครับห้าอันอาหารเพิ่ม DEX สิบ ห้าอันอาหารเพิ่ม เอ จี ไอ สิบ ห้าอันอาหารเพิ่ม Strength สิบ อีกห้าอันนะครับผม scroll เอ บี นะครับหรือว่า เอ จี Base เนี่ยอย่างละสิบห้าใบนะครับตั๋วเปิด store คาฟาฟรีสิบใบตั๋ววาร์ปคาฟาฟรีสิบใบนะครับ และอย่างสุดท้ายเป็นสิ่งที่หลายคนถามหามากเลยนะครับผมก็คือเป็น Elite Seek Supply Box นะครับภายในกล่องนี้นะจะบรรจุ White Potion ร้อยขวดแล้วก็ Blue Potion ห้าสิบขวดนะครับกล่องนี้เนี่ยจะได้ถึงสองกล่องก็เท่ากับว่าจะได้ไว้สองร้อยขวดแล้วก็ได้ Blue หนึ่งร้อยขวดนะครับอย่างที่เพื่อนๆหลายท่านทราบอยู่แล้วว่าในเวอร์ชันนี้ของ Gravity นะครับใน Cash Shop เนี่ยจะไม่มีขายยาปั๊ม เอ็ม พี ไม่มี Blue ขายนะครับผมและกล่อง Elite Seek Supply Box เนี่ยเติมเงินด้วย True Money แค่ห้าร้อยบาทนะครับจะได้ไว้สองร้อย Blue หนึ่งร้อยช่วยในการเก็บเลเวลในต้นเกมได้อย่างไวเลยนะครับและนอกจากนั้นแน่นอนการเติมโปรโมชั่น True Money ห้าร้อยบาทนะครับไอเทมที่คุณจะได้เหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นไอเทมมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับ มันคือของแถม เพราะว่า point ที่คุณเติมเข้าไป ห้าร้อย บาท คุณก็จะได้ cash point ห้าพัน point อยู่ดีไม่ได้หายไปไหนนะครับ ต่อมานะครับผมยังอยู่ในหมวดของการเติมเงินครั้งแรกนะครับ เมื่อเติมเงินด้วยบัตร True Money ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ในช่วงระยะเวลาที่โปรโมชั่นกำหนดเนี่ย รับทันทีปิโกปิโก้ hairband หรือว่าหมวกปิโกนั่นเองนะครับ ความสามารถของหมวกปิโกปิโกนี้นะครับ จะทำให้เราเดินเร็วขึ้น เหมือนเรามีสถานะ เอ จี up ตลอดเวลาไม่ต้องง้อพระนะครับ แล้วก็ยังได้ความสามารถในการโจมตีเร็วขึ้นนะครับ เอ เอส พี ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ ร่ายเวทเร็วขึ้นนะครับ ลดร่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ delay หลังการโจมตีก็ลดลงด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งหมวกนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะว่าไม่สามารถตั้งร้านขายได้นะครับ แต่ว่าสามารถฝากคาฟาแล้วก็แลกเปลี่ยนให้กับผู้เล่นอื่นได้นะครับ และนั่นก็คือโปรโมชั่นในส่วนของการเติมเงินครั้งแรกนะครับผม ต่อมาจะเป็นส่วนที่สองนะครับ เป็นส่วนของการเติมเงินสะสม สำหรับการเติมเงินสะสมนี้นะครับ เขาไม่ได้ fix บัตรแล้วว่าจะเป็นบัตรราคาเท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นบัตรอะไรนะครับ สามารถใช้บัตรอะไรเติมก็ได้ อยากจะสะดวกใช้ True Money อยากจะสะดวกใช้ Razer Gold และนี่ก็คือที่มาสาเหตุที่ว่าทำไมเกมยังไม่ทันเปิดแต่มีผู้เล่นมากมายเปย์กันไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น บาท รวมทั้งผมเองด้วยก็เปย์ไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโปรโมชั่นนี้กันชัดๆสักครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับโปรโมชั่นเติมเงินสะสมโปรแรกนะครับก็คือการเติมเงินสะสมให้ครบ ห้าพัน บาท ซึ่ง ห้าพัน บาทนี้นะ นับรวมโปรโมชั่น ห้าร้อย True Money กับ หนึ่งพัน True Money ด้วยนะครับผม สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยแน่นอนก็จะเป็น Cash Point ที่ได้จากการเติมเงินแบบเต็มๆนะครับผมไม่ได้หักไปไหนเลย และแถมฟรีหมวก costume นะครับ Golden Angel Hairband หมวกนี้เนี่ยเดี๋ยวอธิบายก่อน มันเป็นหมวก costume นะครับ มันจะแยกกับหมวก Pico Pico Hairband หรือว่าหมวกที่เราอยากจะสวมใส่อื่นๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ในตอนต้นเกมที่เพื่อนๆอยากจะเก็บเลเวล เพื่อนๆอยากจะใส่หมวก Pico Pico Hairband เพื่อให้โจมตีเร็วขึ้นร่ายเวทเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกอยากจะใส่เป็น costume Golden Angel Hairband ก็ได้ เรียกง่ายๆว่าแองกระดิกนะครับ เพราะว่าได้รับการ confirm จากทีมงานมาแล้วว่าหมวกแองสีทองอันนี้กระดิกได้แน่นอนนะครับ สถานะของหมวกแองนี้นะครับผมฟังให้ชัดนะ มันจะเป็นสถานะการเพิ่มโบนัส อี เอ็กซ์ พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการเพิ่มแบบชั่วคราวเท่านั้นนะครับ สถานะโบนัส อี เอ็กซ์ พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่เปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสาม หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ สถานะบวกค่า อี เอ็กซ์ พี จะหายไป แต่แองกระดิกยังอยู่นะครับ และต่อมานะครับผมเป็นโปรโมชั่นเติมเงินสะสมเช่นกันนะครับผมเติมเงินสะสมครบ หนึ่งหมื่น บาทจะได้รับ costume Golden Angel Wing หรือปีกทองเทพๆเลยนะครับผมสำหรับปีกนี้ขยับไม่ได้นะครับบอกก่อนความสามารถของปีกนี้นะครับอันดับแรกเท่โคตรๆอันดับที่สองก็คือโบนัส อี เอ็กซ์ พี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่วันเปิดเซิร์ฟเลยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเช่นกันนะครับผมรวม สอง ชิ้นทั้งหมวกแองกระดิกแล้วก็ปีกแองนะครับจะได้รับโบนัส อี เอ็กซ์ พี สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากหมดระยะเวลากิจกรรม stat นี้จะหายไปแต่ว่า costume ปีกแองจะยังอยู่นะครับย้ำนะครับว่าเป็น costume นะครับแล้วมันก็จะไม่ได้ไปทับอุปกรณ์สวมใส่ที่เพื่อนๆอยากจะสวมใส่เพื่อเพิ่ม status ตัวละครนะครับผมและสำหรับเจ้าแองกระดิกสีทองแล้วก็ปีกแองสีทองนะครับทีมงานบอกว่านี่คือไอเทม Limited Edition ที่จะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับจริงๆคุณค่าของมันในเรื่องของการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมจะบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ รวมกันสองชิ้นเนี่ยน้อยมากนะครับไม่ได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าคุณค่าของมันอยู่ที่นี่คือไอเทมที่จะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วถ้าทีมงานเอากลับมาขายอีกนะครับหรือว่าใส่ไข่สุ่มมานี่ผมด่าเลยนะและแน่นอนว่าก็มีผู้เล่นอีกหลายคนที่ยอมเปย์ในแพ็กเกจนี้ก็จะด่าเช่นกันนะครับผมเอาปีกอื่นมาได้แต่อย่าเอาปีกซ้ำกับโปรโมชั่นนี้กลับมาและสาเหตุหลักๆที่ทำให้หลายคนถึงกับยอมเปย์ หนึ่งหมื่น บาทตั้งแต่เกมยังไม่เปิดนะครับอันดับแรกก็เพราะว่าโปรโมชั่นนี้มันเป็นโปรโมชั่นก่อนเกมเปิดนั่นเองเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเปย์เซตนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซตเติมเงินครั้งแรกห้าร้อยกับ หนึ่งพัน นะครับหรือว่าจะเป็นเซตเติมเงินสะสม ห้าพัน กับ หนึ่งหมื่น เนี่ยจะต้องเติมเงินภายในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ สาม วันก่อนเซิร์ฟเวอร์เปิดเท่านั้นนะครับผมเติมหลังจากนี้ไม่ได้แล้วนะครับ และเหตุผลอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าปีกนี้สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผู้เล่นหลายคนเนี่ยเติมเงินไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับได้ของแถมมากมายไม่ว่าจะเป็นเซตตั้งแต่ไอเทมช่วยเล่นอาหารเพิ่ม stat ไว้ สองร้อย บูร้อยหนึ่งอะไรต่างๆได้หมวกปิโกปิโก้ hairband แล้วได้หมวก Angel Wing กระดิกแบบ costume ได้ปีกแองสีทองซึ่งพ่อค้าแม่ค้าหลายคนนะครับผมก็ยอมที่จะลงทุน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะเพื่อที่จะเอาแองกระดิกแล้วก็ปีกทองแล้วก็เจ้าหมวกปิโกปิโกเนี่ยไปขายนะครับผมขออนุญาตไม่พูดถึงกันละกันเดี๋ยวทีมงานผ่านมาเห็นเดี๋ยวจะซวยยังไงก็ไปติดตามกันดูละกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเขาซื้อขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับและแนวโน้มในอนาคตนะอันนี้เนี่ยผมขออนุญาตมโนในโอกาสข้างหน้าหน้าหน้าต่อไปเลยนะครับอีกสักนิดนึงว่าถ้าแองกระดิกอันนี้แล้วก็ปีกทองอันนี้เนี่ยทีมงานไม่นำกลับมาขายอีกครั้งมั่นใจได้เลยว่าราคามีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นแน่นอนนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นหลายท่านเนี่ยยอมลงทุนนะครับผมเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทตั้งแต่เกมยังไม่เปิดเล่าถึงโปรโมชั่นเติมเงินก่อนเปิดเซิร์ฟเวอร์กันไปแล้วนะครับผมจะไม่เล่าถึงช่องทางก็ไม่ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตแนะนำเลยสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับจูนบีโกช็อปบริการเติมเงินเกมออนไลน์ที่สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้วันนี้เปิดให้บริการเติมเงินเกม Ragnarok Online Server Gravity แล้วอย่างเป็นทางการนะครับผมและในขณะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี้ถ้าใครได้มาฟังแล้วฟังภายในวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ อยากจะจัดเซตโปรโมชั่นเติมเงินสะสม ห้าพัน บาท หรือว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือว่าในอนาคตต่อไปหลังจากคลิปนี้ อยากจะเติมเงินเกม Ragnarok ที่ประหยัดกว่าเติมเองนะครับ แนะนำเลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage Junbiko Shop J U N E B I K O เว้นวรรค S H O P นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำสักนิดนึงนะครับว่าถ้าใครอยากจะเติมโปรโมชั่น True Money ห้าร้อย บาท แล้วก็ True Money หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้ Junbiko Shop ยังไม่มีให้บริการ True Money นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้แอปพลิเคชัน True Money Wallet หรือว่าช่องทางไหนก็ได้ที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ เติมบัตร True Money สอง โปรโมชั่นนี้ก่อนได้ และจากนั้นนะครับ ใครที่อยากจะเติมโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับ ห้าพัน บาทกับ หนึ่งหมื่น บาท ยกตัวอย่าง หนึ่งหมื่น บาทกันแล้วกัน เพื่อนๆเติม True Money ไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหมครับ ยังขาดอีก แปดพันห้าร้อย บาท เพื่อที่จะเติมเงินสะสมให้ครบโปรโมชั่น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่จุนบิโกะช็อปนะครับ ตอนนี้ทีมงานพร้อมให้บริการเลยนะครับ และแน่นอนผ่านจุนบิโกะช็อปทั้งทีถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติที่เพื่อนๆต้องจ่าย แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม เหลือเพียง แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ลดไปเลยทันที สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หรือว่าใครที่ไปไม่ถึงไม่ได้อยากจะไปถึงเซตห้าร้อย เซตพันนะครับผมผมก็มีตัวอย่างเรทราคาเติมเงิน เดี๋ยวขึ้นโชว์ให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับผมไว้ในอนาคตนะครับที่เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วอยากจะใช้บริการร้านเติมเงินเกมที่ถูกกว่าเติมเอง แล้วก็สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ด้วยนะครับ ก็จะได้มาใช้บริการกันได้ถูกทางนะครับผมเอาละครับ แล้วใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่า Ragnarok Online Gravity นี้ผมเล่นจริงจังมาก และบอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะลงคลิปใหม่ๆให้ดูทุกวันนะครับผมใครที่เตรียมตัวหรือว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับ patch คลาสสามนี้นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันไว้เลยนะครับ รับรองว่าจะเอาเทคนิคข้อมูลการเล่นดีๆ นานาสาระต่างๆเกี่ยวกับ Ragnarok Online ในรอบนี้มาโพสต์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องไปเลยยาวๆนะครับผมจะได้ไม่พลาดสาระสำคัญที่ผมจะมาลงในลำดับต่อไปนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมเองก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ TopGame Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ